ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็อาจารย์มัติกาใจจันทร์นะคะ จากวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ แล้วก็ทีมนักประดิษฐ์นะคะ จริงๆ งานนวัตกรรมของเราครั้งนี้นะคะ ก็มันเริ่มจากที่เราไปเจอปัญหาในพื้นที่ว่ามีการส่งต่อผู้ป่วยที่ยากลำบากนะคะ คือลักษณะของพื้นที่เหนือเขื่อนภูมิพลค่ะ เป็นพื้นที่ที่เราไปเจอปัญหานะคะ แล้วเราพบว่า พื้นที่เหนือเขื่อนภูมิพลเนี่ย จนเวลานี้ 60 ปีเนี่ยยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ยังไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ล่ะค่ะแล้วก็การส่งต่อผู้ป่วยอะค่ะจะต้องใช้รถกระบะในพื้นที่ และเรือก็เป็นเรือหางยาวค่ะของชาวบ้านนะคะ ซึ่งปัญหาที่มีในพื้นที่คือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มันทำให้แม้จังหวัดตากจะมีเรื่องของการลำเลียงการผู้ป่วยอะค่ะทั้งทางอากาศยานนะคะ ทางบกนะคะ มีระบบที่ดีแล้ว แต่ว่าพื้นที่นี้พอไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีไฟฟ้า จึงไม่สามารถ connect กับระบบที่ดีแล้วของจังหวัดได้ค่ะ เราก็เลยเจอว่า ในปี 62 นะคะ เราเอาเคสทุกเคสเนี่ยมาดูปรากฏว่าสิ่งที่เกิดผลกระทบกับชาวบ้านก็คือ ไม่สามารถเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ หรือการส่งต่อ ผู้ป่วยได้เนี่ยแบบ ไม่สามารถ เชื่อมโยงได้เลยนะคะ ก็คือทุกเคสนะคะ เราก็เลยเริ่มต้นจากที่การแก้ปัญหาเชิงพื้นที่แบบมองเรื่องของทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันนะคะ ตั้งแต่ การตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์นะคะ พบว่าไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นเราได้รับความร่วมมือนะคะจากบริษัท AIS นะคะ มาช่วยพัฒนานะคะ ระบบ Renewable Energy นะคะ พัฒนา ผลิตสัญญาณโทรศัพท์นะคะ โดยที่ใช้กำลังไฟฟ้าค่ะ จาก wind turbine นะคะ หรือกังหันลมแล้วก็โซลาร์เซลล์ค่ะนะคะทำให้ณเวลานี้ในพื้นที่ เหนือเขื่อนภูมิพลทั้งหมดนะคะและเส้นทางในการลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินทั้งหมดมีสัญญาณโทรศัพท์แล้วนะคะ แล้วปัจจัยที่ 2 ก็คือเรื่องของพาหนะค่ะ เพราะว่าพื้นที่ในเขื่อนเนี่ย1มืด 2 คลื่นน้ำสูง 3 มีตอไม้และโขดหิน ในแต่ละหมู่บ้านมีทั้งหมด 5 หมู่บ้านในการส่งต่อผู้ป่วยเนี่ยนะคะ ก็ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีโป๊ะเรือหรือท่าเรือค่ะ ดังนั้นนะคะเราจึงออกแบบเรือฉุกเฉินให้เป็นยานพาหนะที่มีมาตรฐานโดยการรีวิวมาตรฐาน เรือฉุกเฉินจากทั่วโลกนะคะ ว่าจะต้องมีขนาดแบบไหน ใช้โครงสร้างแบบไหนค่ะ แล้วมาปรับนะคะหาข้อสรุป พร้อมกับข้อเสนอแนะจากแพทย์จังหวัดนะคะ แพทย์โรงพยาบาลที่รับผู้ป่วยคือโรงพยาบาลสามเงานะคะ ซึ่ง การออกแบบก็คืออย่างแรกคือเรือมีขนาด 8.5 เมตรนะคะ แล้วก็ตัวเรือทำจากอลูมิเนียมอลลอยทั้งลำนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนำเสนอฟีเจอร์หลักๆนะคะ ก็คือหน้าเรือเนี่ยสามารถปิดเปิดได้และเปิดให้กว้างเพื่อรับผู้ป่วยได้นะคะ เช่นไปเทียบกับท่าเทียบเรือของหมู่บ้านก็สามารถนำส่งผู้ป่วยเข้ามาในนี้ได้เลยนะคะ แล้วด้านในค่ะจะมีอุปกรณ์นะคะที่เป็นระบบ telemedicine นะคะ แล้วก็มีชุดมอนิเตอร์คนไข้นะคะ สามารถ ติดตามและประเมินผลสัญญาณชีพคนไข้นะคะ ส่งไปที่แพทย์โรงพยาบาลสามเงาที่ห้องฉุกเฉิน เพื่อให้ตัดสินใจแล้วก็ให้การปรึกษาได้แบบ real time นะคะ และเรือลำนี้ค่ะ เราก็จะใช้เรื่องของโซลาร์เซลล์นะคะ ในการผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อ ไปเลี้ยงพวก อุปกรณ์การแพทย์ที่อยู่ในเรือค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ พื้นที่เนี่ยมีความห่างไกลมากเส้นทางลำเลียงนะคะ ตลอดระยะทาง 75 กิโลเมตรนะคะ หรือแม้กระทั่งตรงนี้ก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องมันมีขอนไม้เศษไม้เยอะมากค่ะ ที่อาจจะทำให้หางเรือเนี่ยติดขัดได้เราก็เลยดีไซน์ให้มี 2 เครื่องยนต์ค่ะ นะคะ
อันนี้คือเพิ่มกำลังของเรือมาใช่ไหม
คือเพิ่มกำลังด้วยแต่ว่าเราก็คือจากที่เรารีวิวมาค่ะ ก็จาก ทั่วโลกเนี่ยก็คือควรวิ่งไม่ต่ำกว่า 30 น็อต
อ๋อ
ใช่ค่ะ และก็ในสภาพพื้นที่ของเราอะที่มีอุปสรรคเยอะค่ะอย่างเช่นฤดูน้ำหลากมีขอนไม้มีกิ่งไม้มีผักตบเยอะ ถ้าเกิดว่าหางเรือเสียหนึ่งเครื่องอีกเครื่องก็ยังพอที่จะแล่นได้นำผู้ป่วยนะคะไปส่งที่ ปลายทางที่ ambulance ของโรงพยาบาลสามเงามารับได้ค่ะ แล้วก็จะมี เนื่องจากว่ามันมีส่วนที่ สัญญาณโทรศัพท์ตอนนี้ขาดช่วงไปตรงนี้นิดเดียวนะคะ เราก็ได้ ทีมไทยคมนะคะมาช่วยติดตั้งระบบจานดาวเทียมที่บริเวณเรือด้วย ดังนั้นตลอดเส้นทางอะค่ะจะมี GPS ให้แพทย์ที่โรงพยาบาลสามเงา สามารถบริหารจัดการได้ว่าณเวลานี้ค่ะเรือถึงไหนแล้ว แล้วเขาจะควรจะบริหารจัดการรถพยาบาลนะคะ ซึ่งมีจำกัดมารับที่สันเขื่อนอย่างไรค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะผลการดำเนินงานเบื้องต้นก็คือ ตอนนี้เรือเราอ่ะอยู่ที่อู่แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังต่อนะคะ เรือจริง แล้วก็แต่ว่าตัวตอนที่เรา deploy ไอ้ตัวสัญญาณโทรศัพท์ไปแล้วอะค่ะก็สามเคสนะคะสามารถเข้าสู่ระบบได้เกินกว่า60%ของจำนวนเคสทั้งหมดแล้วอะค่ะ และเดี๋ยวเราจะเอาเรือไปลงแล้วก็ test ระบบทั้งหมดอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ระยะเวลาของการส่งต่อผู้ป่วยอะค่ะ ณ เวลานี้ก็ลดลง ระยะเวลาทั้งหมดอ่ะอยู่ในประมาณ 3 ชั่วโมงแล้ว ซึ่งทำไมเราถึงคุยเรื่อง 3 ชั่วโมง เพราะว่ามันเป็น 3 ชั่วโมงของที่ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะหลอดเลือดสมองหรือว่าหลอดเลือดหัวใจนะคะเอ๊ะขออภัยค่ะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด คือควรที่จะถึงโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เราไปนำเสนอผลงานนะคะที่ เวทีที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เราก็ได้รับรางวัลเหรียญทองนะคะ อย่างแรกคือเหรียญทอง
อาจารย์ยกหน่อยครับ
ค่ะ เราก็ได้รับรางวัลเหรียญทองมานะคะ แล้วก็รางวัลที่เราภาคภูมิใจนะคะ ก็คือเราได้ Special Prize ค่ะ จากประเทศที่เป็นเจ้าภาพนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพก็คือโปแลนด์นะคะ เขาให้ เรามาเป็น Special Award ค่ะ แล้วก็มีของทางวชค่ะ
อ๋อ
ที่ได้รางวัลมาค่ะ
ตอนนี้เรือต้นแบบที่กำลังต่ออยู่คือมีแค่ลำเดียว
ใช่ค่ะ เพราะว่าได้ทุนของอววนนี่แหละค่ะ มา3 ล้านบาท แต่ว่าเราได้ทาง ผู้สนับสนุนหลายหน่วยงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น AIS หรือว่า ทาง อู่ต่อเรือที่อยากร่วมนะคะ เพราะมองว่า มี Impact สูงนะคะ กับการลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉิน แล้วก็หน่วยงานที่ร่วมของเราเป็นหลักคือ สำนักงานจังหวัดตากเลยค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ท่านสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์แล้วก็รองนายแพทย์สสจอาจารย์ปุริชัดนะคะ ยิ่งรังสรรค์แล้วก็ อาจารย์ มะกุกศิวนาถพิระเชื้อ ซึ่งเป็นแพทย์ฉุกเฉิน แพทย์อำนวยการฉุกเฉินจังหวัดตากค่ะ ก็ หน่วยงานความร่วมมือเราเยอะมากค่ะ แล้วที่จริงๆเราก็คือ ต้องขอบคุณทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ก็คือหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นค่ะ พี่พลันชัยนะคะที่ มองเห็นประโยชน์ว่า ถ้าเรามีเรื่องของสัญญาณคมนาคม ก็จะทำให้ไม่ใช่แค่ผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะ ก็จะทำให้การดำเนินงานของทุกด้านนะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
คาดว่าจะใช้ได้จริงเมื่อไหร่ครับ
จริงๆแล้วก็คือมกราคิดว่า test ได้ทั้งระบบปิดแล้วค่ะ เพราะว่าต้องส่งมอบงานกับอววนสิ้นปีนี้แล้วค่ะ ดำเนินการมาทั้งหมด 5 ปีค่ะ จริงๆตัว นวัตกรรมที่ไปประกวดนะคะมันคือผลลัพธ์อย่างหนึ่ง เป็นผลผลิตอย่างหนึ่งของโครงการที่เรามีการศึกษาแบบ area base แล้วก็มีความร่วมมือแบบเขาเรียกว่า collaborative research นะคะ ทุกภาคส่วนมาช่วยการทำงานเพื่อมองเป้าหมายว่าประชาชนได้ประโยชน์ค่ะ